สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max High นะคะ วันนี้มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็น Honda CIVIC นะคะ ลูกค้าเข้ามาเสริมความหล่อให้กับรถ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านจะแนะนำลูกค้าเป็นแบบไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นชุดที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นแม็ก BBS นะคะ ลูกค้าแม็กตัวนี้นะคะ กว้าง เจ็ด นิ้วครึ่ง Offset สามสิบห้า นะคะ มาพร้อมยาง NEXEN นะคะ ลูกค้ารุ่น เอส ยู หนึ่ง ไซส์ สองหนึ่งห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ไม่พอนะคะ ลูกค้ายังเพิ่มความหนึบด้วยสตัดของ Silver Neo Max วัน นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ปรับสูงต่ำด้วยการสไลด์กระบอกนะคะ ปรับความนุ่มหนึบได้ สามสิบ ระดับนะคะ ลูกค้ามาพร้อมใส่ครบเซตอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะ มีบริการหลังการขายให้ลูกค้าสำหรับเปลี่ยนแม็กยางชุดนี้นะคะสลับยางถ่วงล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โลนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมาได้นะคะที่ SP Max High นะคะ ลูกค้าร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ เดี๋ยวทางร้านนะคะ จะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Honda CIVIC ที่เข้ามาเข้ามาเสริมความหล่อให้กับรถนะคะ ทางร้านแนะนำลูกค้าเป็นล้อ BBS นะคะ มาพร้อมยาง NEXEN รุ่น เอส ยู หนึ่ง นะคะ เพิ่มความหนึบด้วยสตัดของ Silver Neo Max วัน นะคะ ลูกค้า ปรับนุ่มหนึบได้ สามสิบ ระดับนะคะ ตัวนี้ปรับความสูงแบบสไลด์กระบอกนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ